มาแล้วครับป๊าดคนเยอะจริงๆโอ้โหปาตีโทชั้นสองชั้นสามก็เต็มพี่น้องนี่ครับเข้ามาแล้วครับนี่ครับลำบากใหญ่ครับโอ้โห Hello Hello หมวนเด้ครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับทั้งฟ้อนทั้งเต้นครับนี่ครับป๊าดนี่ครับโอ้โห Hello โอ้โหคนเยอะจริงๆครับนี่ครับมาอีกลำแล้วครับลำนี้ก็สวยงามครับนี่ครับอันนี้คิดว่าเป็นไวท์ออคิดเจ้าพระยาเนาะนี่ครับไวท์ออคิดเจ้าพระยาสวัสดีครับ Hello หมวนเด้หมวนเด้นี่ครับ <laughs> โอ้โหท้องฟ้ายามเย็นนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินนะพี่น้องนี่ครับด้านพูนก็คือห้างไอคอนสยามครับในยามเย็นครับงามเด้ครับโอ้โหด้านเตอร์ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับเป็นเรือด่วนเจ้าพระยาครับโอ้โหสวยจริงๆเดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาพี่น้องมาหาชมวิวเด้ออยู่ด้านเทิงของสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อวันนี้ก็จะขอพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาเบิ่งความงามเนาะตรงนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับเกือบสองปีครับด้านนี้ก็เป็นโรงแรมแชงกรีล่าครับด้านนี้โรงแรมแชงกรีล่าครับนี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งเพิ่นก็มาหาถ่ายรูปมาหาชมวิวครับด้านพ้นก็คือวัดยานนาวาครับด้านตรงหน้าเป็นวัดยานนาวาด้านพ้นก็คือเอเชียทีคครับเห็นไกลๆนะครับมาแล้วครับด้านนี้ก็เป็น บี ที เอส ครับนี่ครับรถไฟฟ้าก็วิ่งอยู่กลางสะพานเลยนะครับ นี่ครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งเพิ่นจะมาย้างเนาะมาย้างห้ามสัมภาษณ์ครับบางคนก็มาหาชมวิวครับ นี่งามเด้ครับ ไปแล้วครับ บี ที เอส ครับ เมืองไทยก็เต็มไปด้วยแลนด์มาร์กนะพี่น้อง มองนี้ก็คืออีกมองนึงครับเป็นมองที่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบขึ้นมาครับชอบขึ้นมาชมวิวในช่วงค่ำครับ โอ้โห ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นพวกโรงแรมครับ งามเด้เนาะตรงหน้าเป็นไอคอนสยามครับ ขึ้นมาตรงนี้ลมเย็นจอยๆครับ แล้วก็เสียวครับ <laughs> พี่ครับพี่น้อง ด้านล่างเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับเสียวเสียว <laughs> เป็นคนยานความสูงเนาะ โอ้โห สวยงามจริงๆ แต่ความยาวของสะพานนี่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่า ยาวกี่เมตรเนาะ ก็คงจะราวๆสองร้อยกว่าเมตรนะครับ สร้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้านซ้ายมือผมก็เป็นฝั่งธนบุรีครับด้านนี้เป็นฝั่งธนครับ ด้านขวามือก็เป็นฝั่งกรุงเทพเนาะหรือว่าฝั่งพระนครครับ ด้านนี้เป็นฝั่งพระนครเนาะด้านนี้ ตรงหน้าก็เป็นเรือ อันนี้เป็นเรือด่วนเจ้าพระยาครับ ด้านซ้ายมืออันนั้นก็เป็นเรือสำราญครับตอนนี้เพิ่นกามา เตรียมอาหารเนาะเตรียม เครื่องดื่มกับข้าวกับปลานะครับ แล้วก็จะไป รอรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ห้างไอคอนสยามท่าเรือห้างไอคอนสยามนะครับ สองปีเนาะตรงนี้ ไม่ได้มานะครับ โอ้โห สับเพิงนะพี่น้อง ถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญมาหาส้มวิวนะครับ ขึ้นมาหาไทยรูปในช่วงค่ำเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็อยู่เคอหรือว่าอยู่ไกล บี ที เอส ตากสินนะครับ ด้านซ้ายมือลงไปก็เป็น บี ที เอส ตากสินครับ ด้านพูนก็เป็นเรือสำราญครับ แต่คลิปนี้ก็ตั้งเจอจะพามาส้มวิวและก็พามาส้มเลอเด้อพามาส้มเลอสำราญนะครับ เป็นเลอดินเนอร์นะครับ ลมเย็นจอยๆเนาะ วันนี้ตอนเช้าฝนตกนะครับ เลยทำให้ท้องฟ้าก็สดใสไร้ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ นี่ครับ ตรงหน้านี่คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาอย่างห้ามสัมภาษณ์ครับ โอ้โห สวยงามครับ ก็ถือว่าเป็นการมาเปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้อง นะครับ เห็นไกลๆก็เป็นเรือสำราญครับ เพิ่นกะล่องรอบนึงกะประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็ต้องขอเชิญเด้อ เอฟ ซี เด้อถ้าเพื่อว่างกะขอเชิญมาล่องเรือสำราญมาหากินข้าวแลงเนาะมาหาชมวิว สองฝากฝั่งลำน้ำเจ้าพระยานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับ คิดว่าน่าจะไม่แพงนะครับก็คงหลักพันหลักร้อยนะครับ น่าจะประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อยนะครับ แต่คนถ่ายคลิปนี้ก็ไม่เคยมาล่องเรือสำราญนะครับอันนี้ก็เป็นเรือข้ามฟากครับ เป็นเรือข้ามฟากครับนี่ครับ เป็นเรือข้ามฟาก จากแชงกิล่าครับแชงกิล่ามาด้านซ้ายมือนะครับ โอ้โหสวยจริงๆลมเย็นจอยๆลมเย็นบ่อยๆเนาะ ซึ่งสัปดาห์ก่อนบรัตก็ได้ไปเที่ยวที่อำเภอเรณูนครครับ ไปม้วนซื้อโฮเซลอยู่ที่อำเภอเรณูนครกลับมา ที่กรุงเทพมหานครก็ได้พามาหาชมวิวมาหาชมความงามนะครับนี่มาแล้วครับเป็นเรือสามลำครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆ ลำหน้านี่คิดว่าเป็นเรือนำเที่ยวครับนี่ครับเป็นเรือแบบเช่าเหมาลำนะครับ โอ้โห ภาพแบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ ในอาเซียนนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นครับภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเอาเพลงมาประกอบอย่างเพราะๆเนาะพี่น้องนี่ครับ นี่งามเด้เนาะนี่ครับ เป็นเลือสองชั้นครับนี่ครับคนเต็มเลือนะครับ ก็มีแต่สระเออนะครับ <laughs> นี่พี่น้องอันนี้เป็นเลออะไรเอ่ยเป็นเลอ โมเดเดียนคูดครับนี่ครับ งามเด้เนาะ ต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งลำครับ นี่โอ้โหแล่นเร็วครับน้ำกระจายครับ <laughs> นี่ครับ มาแล้วครับอันนี้เป็นเรืออะไรเอ่ยนี่ครับ ป้าเรือลำนี้คนก็เต็มเรือครับขอซูมนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห คนเต็มเรือเลยครับ หลั่งไหลมาเที่ยวแต่เมืองไทยเนาะนี่ครับแล้วแบบนี้แล้วใครจะสู้ไทยไหวครับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห นี่มากินข้าวแลงครับ ไปแล้วครับ ล่องเรือรอบหนึ่งก็ใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง คนเต็มครับเต็มเรือครับนี่ครับเป็นเรือสำราญครับ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ นี่ครับ โอ้โหวันนี้เรือเยอะจริงๆมาแล้วครับอันนี้เป็นเรืออะไรเอ่ย ลำบากใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ แต่ยานครับ <laughs> ยานครับพี่น้องยานน้ำครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเรืออะไรเอ่ย มาขอถ่ายตรงนี้เนาะนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ตอนถ่ายคลิปนี้ก็ตื่นเต้นนะครับนี่ครับ ป๊าดคนเต็มเรือเลยครับ ลำบากใหญ่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ มวนเด้ครับบางคนก็ร้องเพลงบางคนก็เต้นครับ นี่มาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ <laughs> มวนเดมวนเด <laughs> โอ้โหเบื้องแล้วก็เป็นคนจีนเนาะพี่น้องเบื้องหน้าตานะครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งลำครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยมีทุกอย่างมีครบทุกมิติเนาะ นี่ครับ คนกะมาเที่ยวได้สู้มือครับตอนนี้กะมีคนมาเที่ยวแล้วห้าล้านกว่าคนนะครับ โอ้โห เป็นภาพบรรยากาศที่น่าเบิ่งน่าแยงมากพี่น้องนี่ครับ ลำตุกนาในบ้ากใหญ่ครับ รอถ่ายแป๊บเนาะ แหลนสาเนาะ มาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้เรืออะไรเอ่ย ลำใหญ่จริงๆครับ ด้านสันสองด้านสันเทิงพี่น้องนะครับคนเต็มครับ โอ้โหนี่ครับ สุดยอดจริงๆวันนี้ นี่ครับมาแล้วครับ ป๋าพี่น้องเบิร์ดนะครับ คนเต็มครับคนเต็มเลอครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ Hello สวัสดีครับ <laughs> โอ้โหคนเยอะจริงๆ Hello Hello <laughs> โอ้โห นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งลำครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง โอ้โหช่วงขับนี่ซับเพิงเนาะนี่ครับ อันนี้เป็นเรืออะไรเอ่ย เรือลำนี้คนก็เต็มครับ มาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องคนหลายเพิงนะครับ นี่ครับ คนเต็มหัวเรือแล้วครับ Hello สวัสดีครับ Hello นี่ครับ <laughs> โอ้โหนี่ Hello Hello <laughs> มอนเดมอนเดครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยเนาะโอ้โห วันนี้ สุขใจสุขใจวันนี้มุมนี้ก็สวยงามเนาะนี่ครับ มาแล้วครับนี่ครับอีกสองลำครับพี่น้อง ลำนากับมีไฟอ้อสีฟ้าๆครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นเรือลากจูงทรายเนาะนี่ครับ ยิ่งค่ำยิ่งสวยงามตอนนี้ห้างไอคอนสยามก็เริ่มเปิดไฟแล้วครับ ก็เริ่มเป็นสีทองครับ โอ้โห ห้างหรูห้างดังของไทยครับถ้าเพื่อมาเมืองไทยเนาะก็ต้องมาเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามครับ ชั้นเจ็ดก็เป็นที่ชมวิวนะครับ นี่มาแล้วครับงามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับคิดว่าเรือลำนี้คนเต็มอย่างแน่นอนครับ แหลนสาเนาะ ไหลมาลุยๆครับพี่น้องนี่ครับมาแล้วครับ โอ้โหเรือลำนี้สับเพิงพี่น้องนี่ครับ ปาติโทด้านเทิงคนเต็มครับ ก็เป็นสองสันครับ หนึ่งสองอ๋อเป็นเรือสามสันครับเป็นเรือสามสัน ลำบากใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหมาแล้วครับนี่ครับ แล้วแบบนี้แล้วใครจะสู้ไทยไหวเนาะพี่น้องนี่ครับเรื่องการท่องเที่ยวนี่ครับ มาแล้วครับป๊าดคนเยอะจริงๆโอ้โห ปาตีโท ชั้นสองชั้นสามก็เต็มพี่น้องนี่ครับ เข้ามาแล้วครับนี่ครับ ลำบากใหญ่ครับ โอ้โห hello hello หมวนเด้ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ทั้งฟ้อนทั้งเต้นครับนี่ครับ ป๊าดนี่ครับโอ้โห hello <laughs> โอ้โห คนเยอะจริงๆครับ นี่ครับมาอีกลำแล้วครับ ลำนี้คนก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ มาแล้วครับอันนี้เป็นเรืออะไรเอ่ยลำนี้ก็สวยงามครับ นี่ครับ อันนี้คิดว่าเป็นไวท์ออคิดเจ้าพระยาเนาะนี่ครับ ไวท์ออคิดเจ้าพระยา สวัสดีครับ hello <laughs> หมวนเด้หมวนเด้นะครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้ เปิดไฟและซับเพลิงครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้เนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อวันนี้ก็เพียงแค่พาพี่น้องปองปายมาเที่ยวมาส้ม มาเบิ่งความงามมาส้มเลอ ตามลำน้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับเป็นเรือธงฟ้าราคาสี่สิบบาทครับ <laughs> ถ้าเผื่อวางก็ต้องขอเชิญเด้อ เอฟ ซี คนไทย เอฟ ซี คนลาวทั้งที่อยู่เมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าเนาะถ้าเพื่อมาเมืองไทยถ้าเพื่อมากรุงเทพมหานครก็ขอเชิญนะครับขอเชิญมาเที่ยวห้างไอคอนสยามขอเชิญมาล่องเรือสำราญล่องเรือดินเนอร์มาล่องเรือธงฟ้าครับ และก็ขอเชิญไปเที่ยววัดอรุณวัดโพวัดพระแก้วครับ นี่ครับ กลับไปแล้วครับ นี่กุศาจะกาวลาครับ <laughs> โอ้โห สับเพลิงนะพี่น้องลำบากใหญ่ครับความยาวก็คิดว่าน่าจะร่วมร้อยเมตรเนาะนี่ครับ ความยาวของเรือเนี่ยครับ โอเคเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ บ๊ายบาย